ครับก็สวัสดีครับวันนี้ พบกับมิสเตอร์ชนครับ วันนี้มิสเตอร์ชนมีโอกาสได้มาร่วมงาน เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของชมรมกล้วยไม้นะครับซึ่งเขามีการจัดการ คล้ายๆ ประชุมประจำเดือน ประกวดประชันกล้วยไม้กันเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างน้อยก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี หลังจากผ่านวิกฤตโควิดนะครับบริเวณที่ผมยืนอยู่นี้ครับเป็นบริเวณของ บริษัท bfc นะครับซึ่งก็อยู่ด้านหน้าของบริษัทแต่ว่าบริเวณที่เขาจะจัดการ ประกวดประชันกันนะครับเป็นการประชุมประจำเดือนเนี่ยอยู่ด้านในด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยครับ ครับก็บรรยากาศก็ เป็นไปแบบนี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวค่อยๆมีเจ้าของสวนต่างๆนะครับก็ค่อยๆทยอย นำไม้เข้ามา แขวน นะเพื่อที่จะมาประชันขันแข่งกันนะครับซึ่งก็ มีไม้เริ่มทยอยเข้ามาครับก็เป็นตัวนี้ก็สวยงามครับก็ ชมกันไปพลางๆก่อนก่อนที่งานจะเริ่มนะครับซึ่งก็ อันนี้ก็เป็นพวกแวนด้านะครับ ก็สวยงามครับ โอ้ พูดถึงว่าเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาสายพันธุ์ไปไกลนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกแอสโคนะครับถ้าผมดูไม่ผิดนะครับซึ่งเป็นลูกผสม นะครับสวยงามจริงๆนะครับ ก็ ชมบรรยากาศชมดอกไม้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเจ้าของสวนเนี่ยเขาก็พัฒนาสายพันธุ์มาแล้วก็เรียกว่า อันนี้ก็เป็นถ้าผมดูไม่ผิดเนี่ยนะน่าจะเป็นพวกลูกผสมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวค่อย เอ่อไปสืบกันอีกทีว่ามันคืออะไรแต่สวยงามจริงๆครับเป็นลูกผสมตระกูลกุหลาบนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับซึ่ง เอ่อ เรียกว่า ถ้าดูดูแล้วนี่ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นมีสายเลือดพวกตระกูลช้างแหละครับ ก็อันนี้ผิดถูกยังไงก็เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนะครับเพราะว่ามิสเตอร์ชนก็ถ้าดูจากตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้น่าสนใจครับ เอ่อถ้าดูจากอย่างลักษณะอย่างนี้เนี่ยน่าจะเป็นพวกลูกของสามกอยนะครับ ก็ตัวนี้ก็สวยงามครับ คือคือเจ้าของสวนเนี่ยครับเขาจะมีการประชุม เอ่อเกี่ยวกับ ชมรมกล้วยไม้กันเรียกว่าประชุมประจำเดือนประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเขาแกะนะครับสวยงามจริงๆสีสัน นะครับ ก็ นี่ครับอีกตัวนึงครับเป็นพวกตระกูลสามปอยแล้วครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับของการ พบปะสังสรรค์กันมีการ ประชุมกันนะครับก็ทุกท่านที่จะเข้ามาก็เป็นเจ้าของสวนกล้วยไม้นะครับก็มีการมาลงทะเบียนกัน นานๆเจอหน้ากันทีก็มีการทักทายพูดคุยกันครับ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา พระก็ ท่านก็ชอบในวงการกล้วยไม้นะครับท่านก็นำไม้มาประกวดเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นรองเท้านาลีนะครับก็ มานำมาประมาณสัก สี่ห้าต้น ซึ่ง
เพลงก็เหลืองตรังนะพี่นะ
ก็ แต่ละเจ้าก็จะนำกล้วยไม้นะครับที่ตัวเองเลี้ยงไว้มา เอ่อ พิจารณาเข้าประกวดนะครับ
เหลืองอย่างดี
ก็สวยงามจริงๆครับ นี่ก็เป็นตระกูลรองเท้านาลี ครับ แต่ละสวนนะครับนำต้นไม้ของตนเองมาเนี่ยก็จะมีการมาลงทะเบียนแบบนี้นะครับ แล้วก็ เรียกว่า มีคณะกรรมการนะครับที่จะพิจารณานะตัดสินอันนี้ก็เป็นตระกูลรองเท้านาลีนะครับเขาเรียกกันว่าเป็นพวกไม้ช่อนะครับซึ่ง ก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่มีการนำมาโชว์ประกวดประชันกันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นของหลวงพี่นะครับซึ่งท่านก็รักในการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะครับแล้วก็ได้นำมาโชว์ในงานว่างั้นเถอะก็ถือว่าเป็นกิจกรรม เอ่อ พบปะสังสรรค์กันประจำเดือนนะครับแล้วก็ มีการมาปรึกพูดคุยปรึกษาหารือกันนะครับ เพราะว่า วงการกล้วยไม้นี่ก็เงียบไปนานหลังจากวิกฤตโควิดนะครับ ก็พี่ท่านนี้ก็อีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งนำกล้วยไม้นะครับ พี่เขาจะเล่นแนวกล้วยไม้ฟอร์มกลมใช่ไหมพี่
ใช่
นะครับฟอร์มกลมซึ่งพี่เขาบอกว่ามันก็จะเน้นไปทางพวกเหลืองตรังซะส่วนใหญ่นะครับ ก็สวยงามครับของพี่เขา นะครับดูครับ บริเวณเมื่อแต่ละสวน นำกล้วยไม้ของตัวเองนะครับมา ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางคณะกรรมการเขาก็จะมาติดป้ายนะครับเป็นติดป้าย บอกรายละเอียดนะครับแต่ละคนแต่ละท่านไว้หลังจากที่เวลาผ่านไปนะครับ เจ้าของสวน กล้วยไม้นะครับก็นำกล้วยไม้มาลงทะเบียนกันมากขึ้นนะครับแล้วก็หนาตา เชิญเลยครับเชิญเลย จะสังเกตเห็นว่า กล้วยไม้เฉพาะสกุลเดียวนะครับรองเท้านารีเนี่ยก็มีความหลากหลายนะครับซึ่งก็แต่ละสวนก็ มีข้อแตกต่าง กันออกไปนะครับแล้วก็ เรียกว่าพัฒนากัน มีเอกลักษณ์ของสวนแต่ละสวนนะครับ แต่ละคน วันนี้ก็เป็นโอกาสดีครับที่หลังจากที่หยุด วิกฤตโควิดนะครับก็มีโอกาสได้มาสังสรรค์พบปะพูดคุยกัน อันนี้ก็เป็น อีกตัวอย่างหนึ่งครับของการพัฒนาสายพันธุ์ผมคุยกับเจ้าของสวนนะครับที่เขาเอาไม้มาเอ่อมาชมเชยกันเนี่ยฮะ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับในประจำเดือนนะครับซึ่งก็พี่เขาบอกว่ากว่าจะได้มาเป็นแบบนี้ใช้เวลาเกือบยี่สิบปีครับ แล้วก็ ถ้าหากว่า ยี่สิบปีเนี่ยในหนึ่งชั่วอายุคนเนี่ยถือว่าพัฒนายากมากเพราะฉะนั้น ก็เกิดจากการที่ ความสมัครสมานสามัคคีกันนะครับก็แลกเปลี่ยนกันก็ถือจะจะช่วยในการย่นระยะเวลาได้ ตอนนี้ตัวแท้เลยครับ เป็นรองเท้านาลีฟิลิปปินส์นะครับเป็นลูกผสมนะครับไม่ใช่ตัวแท้ ส่วนตัวนี้ครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าเขาคือสโตนีไอนะครับซึ่งชื่อเขาก็คือสโตนีไอนะครับ เอาละครับทีนี้มาดู กระบี่นะครับเข้ากับฟิลิปปินส์นะครับก็ออกมาแนวนี้นะครับก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง นี่ก็เช่นเดียวกันครับก็เป็นกระบี่เข้ากับฟิลิปปินส์เหมือนกันนะครับ
ครับทางนี้ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการกล้วยไม้นะครับนานๆเจอกันทีโควิดเล่นซะไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรกันเลยเท่าที่เห็นที่เสื้อลายๆนี่ก็เป็นนายกสมาคมกล้วยไม้แห่งประเทศไทยครับคุณลุงเย็น orchid ครับเย็นนะครับ ส่วนทางซ้ายมือนี่ก็เป็นคุณลุงบัญชานะพูดคุย กับทางผู้บริหารของ bfc ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องตัดเป็น อี พี ที่หนึ่งครับเพราะว่ายังมีเรื่องราวความสวยความงามของกล้วยไม้ในงานนี้ให้ท่านผู้ชมรับชมกันอีกเยอะนะครับสำหรับ อี พี ที่สองในวันพรุ่งนี้นะครับก็ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะ ติดตามนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบอกชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับสวัสดีครับ